คู่พระนางเจมส์จิรายุจีน่ายีนาพร้อมน้ำหวานภูริตาและป๊อปทัชธรแวะเช็คอินส่งความสนุกละครพิศวาสฆาตเกม พร้อมยิ้มรับ feedback เลิศๆกันอย่าง happy หลังแฟนๆ พากันชื่นชมบทบาท character ที่แต่ละคนถ่ายทอดออกมาได้อย่างปัง และแตกต่างจากทุกเรื่องเพราะความ real ของการแสดง งานนี้ทำเอาแฟนละครเกาะติดหน้าจอรอชมตอนต่อไปกันรัวๆ กับความเข้มข้นของโอมเจนติยามีนาและการที่จะปั่นป่วนขึ้นทุก อี พี ในพิศวาสฆาตเกมทุกคืนวันจันทร์อังคารค่ะค่ะ
กระแสดีมากคือทุกคนก็สงสารผมมากก็ดีใจที่แบบทำงานหนัก แล้วก็ทุกคนเอ่อเห็นใจ แต่ผมก็เห็นใจนางเอกผมด้วยนะครับ เพราะว่ามีแต่คนจะหยุมหัวทั้งนั้นเลย ตอนนี้โอมอ่ะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว อยากลองให้กำลังใจกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้จริงๆไหมหรือว่าจะมีใคร มาซ้ำเติมอีกหรือเปล่า ผมว่าต้องอยู่ในแถวนี้แหละครับ คนที่ซ้ำเติมชีวิตโอมอีกครั้งหนึ่ง
บอกเลยว่าลุ้นตาแตกมากๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีตัวละครใหม่ๆเนี่ยเข้ามาแบบเยอะมากๆ และเดี๋ยวจะได้เห็นตัวเจติยาในอีกหลายเวอร์ชั่นเลย อยากให้ทุกคนเห็นใจเจติยาด้วยนะคะ
คุณเดาไม่ถูกหรอก แต่คือมีนาอยากจะบอกว่าทุกคนอาจจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นจากหวานเนี่ยตั้งแต่เปิดตัวมีนามาเลยล่ะค่ะ
หลายคนยังสงสัยอยู่ว่าผมเป็นตัวร้ายหรือเปล่า
ดูดูระแวงไปหมดทุกอย่าง
เรื่องมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ หลายๆอย่างมันก็จะเออมีพลิกไปพลิกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้เลยสักตอนก็อยากให้ทุกคนติดตามพิศวาสฆาตเกมด้วยครับ